สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะว่าในช่วงวันที่ 23 ถึง 29 มิถุนายน ปี 2568 นี้ดวงชะตาของท่านจะเป็นไปในทิศทางใดในรอบสัปดาห์นี้นะคะถ้ากำลังรอคอยหรือว่าคาดหวังสิ่งใดอยู่จะได้มาหรือไม่มีเงินให้ใช้จ่ายคล่องมือดีหรือเปล่านะคะ กำลังรอคอยเงินจากส่วนใดจะได้มาไหมมารับฟังกันได้เลยนะคะคลิปนี้จะบอกการงานการเงินความรักและโชคลาภให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะลื่นไหลดีนะคะไม่ค่อยมีปัญหามากเหมือนช่วงที่ผ่านมาคนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือดีคนรอบข้างรักและเมตตาเอ็นดูท่านนะคะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะสำเร็จค่ะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดนะคะฉลาดในการใช้คำพูดเรียกได้ว่าพูดเพราะปากหวานในรอบสัปดาห์นี้นะคะไม่ค่อยที่จะมีเรื่องอึดอัดใจมากโดยเฉพาะกับคนใกล้ชิดกับคนในที่ทำงาน ไหวพริบดี ฉลาดหลักแหลม และที่สำคัญถ้าท่านกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่จะได้รับข่าวดีที่ท่านรอคอยนะคะต่อมา สัปดาห์นี้ถ้าท่านตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะยื่นเอกสาร เรื่องงานเรื่องเงิน อยากจะพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญกับลูกค้ากับผู้หลักผู้ใหญ่กับคนในครอบครัวพูดคุยได้เลยนะคะท่านจะคุยการพูดคุยจะเป็นไปในทิศทางที่ดีจะประสบความสำเร็จไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามบางเรื่องถ้าไม่ประสบความสำเร็จก็ถือว่ามีความคืบหน้าพอสมควรนะคะ วาจาโดดเด่นค่ะ สัปดาห์นี้นะคะคนรักและเมตตาอยากทำอะไรทำเลย ท่านใดที่ทำงานประจำงานของท่านจะเข้ามาเพิ่มนะคะมีดวงได้รับผิดชอบงานใหม่ๆด้วยในรอบสัปดาห์นี้ ถ้ากำลังปรึกษาหารือเรื่องอะไรกับใครก็ตามเรื่องงานจะประสบความสำเร็จบางท่านถึงขั้นที่ว่าได้เซ็นสัญญาเลยนะมันจะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นนะคะในรอบสัปดาห์นี้ยังไงก็ดูสัญญาให้ดีๆนะคะอ่านให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยลงมือเซ็นนะอย่าเซ็นเลยทันทีค่ะ ถ้าท่านเซ็นเลยทันที ระวังจะเจอกับเอกสารที่ไม่เป็นธรรมส่งผลให้ท่านต้องแก้ไขปัญหาในวันหน้าแต่หากท่านนะคะอ่านให้เข้าใจแล้วค่อยลงมือเซ็นก็ถือว่า เป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับท่านค่ะรอคอยสิ่งใดจะได้มาซึ่งสิ่งนั้นนะคะปัญหาบางอย่างที่คาราคาซัง อาจจะเป็นเรื่องงานหรือไม่ก็เรื่องส่วนตัวจะมีทางแก้ทางออกในรอบสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุข ได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาเปิดตัวมากขึ้นได้เจอกับผู้คนมากมายนะคะได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ วิวแปลกหูแปลกตาไปแล้วมีความสุขได้สัมผัสกับบรรยากาศใหม่ๆทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวบางท่านจะได้เดินทางท่องเที่ยวกับคนใกล้ชิดกับคนในครอบครัวนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีโชคลาภและข่าวดีเกิดขึ้นจะได้รับข่าวจากทางไกล ตัวท่านเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะฉลาดบางท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่มนะคะคำว่าใหม่ๆการเริ่มต้นจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภถ้าท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายจะได้ออเดอร์รายใหม่จะได้ลูกค้าเพิ่มถ้าท่านนำเสนออะไรก็ตามในรอบสัปดาห์นี้จะประสบความสำเร็จนะคะโปรเจกต์ผ่านฉลุยเลยค่ะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆก็พอเพราะว่างานของท่านค่อนข้างที่จะหลากหลายบางท่านก็ต้องช่วยเหลืองานของคนอื่นแต่ว่าในขณะเดียวกันท่านก็โชคดีตรงที่ว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านด้วยเช่นเดียวกันค่ะโดยภาพรวมมีความสุขนะคะกับในเรื่องของการทำงานและเวลาที่ท่านได้อยู่กับคนใกล้ชิดคนในครอบครัวค่ะมาที่การเงินของท่านกันบ้างโอ้โหการเงินสัปดาห์นี้นะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ มีโชคลาภด้านการเงินนะคะ มีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยไม่ว่าท่านจะรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตาม สัปดาห์นี้ท่านจะได้เงินนั้นมา ถ้าค้าขายนะคะลูกค้านัด ชำระค่าสินค้าท่านจะได้ตรงตามกำหนดเวลานะคะได้ลูกค้าดีแหละเจอคนจริงใจนะคะสัปดาห์นี้พูดคำไหนคำนั้นไม่ค่อยมีปัญหามากทั้งเรื่องงานและเรื่องการเงินถ้าท่านใดเป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานบริการต่างๆรับซ่อมนะคะ ทำงานเกี่ยวกับการพูดคุยรับให้คำปรึกษาสัปดาห์นี้เงินเข้ามาเรื่อยๆเลยนะเงินเข้ามาดีและตัวท่านเองก็ค่อนข้างที่จะ เปิดใจนะคะท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินด้วยการเงินเข้ามาดีมีดวงได้เงินพิเศษ มีโชคลาภท่านใดที่รอคอยข่าวเกี่ยวกับบ้านและรถนะคะหรือ รอคอยข่าวเรื่องเงินเงินทองทองจะได้รับข่าวนั้นๆแน่นอนในรอบสัปดาห์นี้มันจะมีคำว่าใจผูกฟูและข่าวดีเกิดขึ้นกับท่านนะคะตั้งใจทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จแม้แต่การพูดคุยกันยื่นเอกสารก็ถือว่าท่านทำสำเร็จในรอบสัปดาห์นี้แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินค่อนข้างที่จะเก่งนั่นก็หมายความว่าขาดเงินท่านจะมีวิธีหาเงินนะคะและที่สำคัญบางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางมีดวงได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือท่านใดที่เป็นนักลงทุนมีผลกำไรดีในบางวันนะคะ โอ้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะเนี่ยมีคนช่วยเหลือมีดวงได้สิ่งของด้วยทั้งที่ท่านตั้งใจซื้อเองและได้ของขวัญของฝากมีคนนำมามอบให้มีเพื่อนนะคะเดินทางไปต่างจังหวัดไปนั่นมานี่เขานึกถึงเขาซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากนะคะมีคำว่าได้เกิดขึ้นแต่จะได้อะไรเท่านั้นเองนะคะ มีข่าวดีนะในรอบสัปดาห์นี้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะแต่อย่าเสี่ยงเยอะนะ สำหรับท่านใดที่ไม่มีโชคด้านนี้ก็ถ้าท่านมีเป้าหมายด้านการเงินขอเพียงท่านลงมือทำสัปดาห์นี้นะคะ ท่านจะทำสำเร็จได้เงินนั้นมาค่ะเป็นอันว่าหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องแต่ท่านเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะ ระวังการใช้เงินนิดนึงชาวราศีพฤษภระวังการใช้เงินไปกับการใช้จ่ายโดยเปล่าประโยชน์ใช้เงินฟุ่มเฟือยอะไรประมาณนั้นนะคะเที่ยวบ่อย หรือไม่ก็ หมดเงินไปกับการซื้อของจุกจิกนะคะอยากทานอะไรอยากกินอะไรอยากเลี้ยงอาหารใคร อารมณ์นี้นะเปซื้ออะไรประมาณนั้น ถ้าท่านระมัดระวังการใช้จ่ายโดยเฉพาะท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวนะคะ ก็ถือว่าหมุนเงินได้คล่องเลยล่ะ ต่อมาด้านความรักเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์พูดคุยกับใครเขาก็ คือ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี พูดคุยกับใคร เขาก็รักและเมตตานะคะคนโสดถ้าไม่ชอบใครอย่าไปล้อเล่นกับใครนะช่วงนี้อย่าไปล้อเล่นกับเขาเขาจะหาว่าท่านจีบนะคะ เพราะโดยภาพรวมแล้วท่านเป็นคนที่ friendly ลันลา นะคะคุยกับใครก็ได้ดีมาดีกลับอะไรประมาณนั้นนะคะ ยังไงก็ ค่อนข้างมีความสุขแหละถามว่าเปิดใจไหมยัง ท่านกำลังสนุกกับการทำงานมีความสุขที่ได้อยู่กับเพื่อนนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่า แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วสัปดาห์นี้ท่านจะได้เดินทาง ทำบุญท่องเที่ยวหรือจะได้พาครอบครัวนะคะ ไปทำกิจกรรมบางอย่างนอกบ้านค่อนข้างมีความสุขหมุนเงินได้นะคะไม่มีปัญหานะรักใคร่กลมเกลียวกันดีค่ะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ